การบรรยายในวันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติไว้เท่านี้ หน่อยว่า
ผมขอนมัสการกราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยความเคารพว่าที่กระผมสงสัยก็คือการเป็นอยู่อย่างสมคล้อยกับธรรมชาติก็ดีการอยู่เป็นเกลอใกล้ชิดธรรมชาติก็ดีจนรวมอยู่จนจะเป็นธรรมชาติเองก็ดีอย่างที่ปรากฏในมนุษย์บางกลุ่มเป็นต้นว่าจะชาวป่าพื้นเมืองลุ่มแม่น้ำอเมซอนชาวป่าในบริเวณชาวป่าพื้นเมืองของทวีปออสเตรเลียหรือแม้กระทั่งชาวเผ่าทาสไดที่เพิ่งค้นพบในฟิลิปปินส์เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้พบว่าชนชาติเหล่านั้นชนกลุ่มเหล่านั้นก็ยังคงมีชีวิตอยู่แบบใกล้ชิดธรรมชาติอย่างที่สุดแต่ผลปรากฏว่าการเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจต่างก็หยุดนิ่งเหมือนมนุษย์เมื่อหนึ่งหมื่นกว่าปีมาแล้ว นี้จะเป็นผลดีอย่างไรต่อความเจริญของโลกในยุคปัจจุบัน
เอาขอบใจที่ถาม คิดว่ากลมกลืนกับธรรมชาติเป็นเกลอกับธรรมชาตินี่ต้องหมายถึง ทุกระดับ ไอ้ตัวธรรมชาติมันมีทุกระดับ หมายความว่าในส่วนวัตถุก็เป็นธรรมชาติที่มาเป็นร่างกายเนื้อหนังของมนุษย์ก็ธรรมชาติที่เป็นจิตใจของไอ้คนของสัตว์ก็ธรรมชาติเป็นความรู้สติปัญญาความคิดความเห็นก็ยังเนื่องกันอยู่กับธรรมชาติแล้วมีหลายระดับ ที่ไม่สมคล้อยกับ ธรรมชาตินั่นก็คือทุกระดับ ไอ้ร่างกายมันเปลี่ยนมาเปลี่ยนจากธรรมชาติมาโดยที่ มันเป็นมาเอง เพราะระบบทางจิตทางวิญญาณก็ต้องเปลี่ยนตามให้มันสูงขึ้นมา พวกนั้นเรียกว่าไม่ได้ ถูกถูกตามกฎของธรรมชาติ โดยสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เพียงด้านเดียว คือว่ามันจะ สมคล้อยกับธรรมชาติแต่เพียงด้านวัตถุด้านเดียวมันจึงตายด้าน มันต้องขยับพร้อมกันกันเข้ามาโดยสัดส่วนที่สมควรกันธรรมชาติทางวัตถุทางกายทางจิตทางวิญญาณ ที่มาดูไอ้พวกที่ว่าเจริญได้ทางวัตถุก้าวหน้าทางวัตถุ แต่ทางจิตใจก็ไม่ ไม่ถูกต้องไม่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 พอดีไม่สมคล้อยกับธรรมชาตินี่เรียกว่ามันยุ่ง ที่ดูดีมันจะเกิน ไปซะอีก อารยธรรมทางวัตถุในในสมัยปัจจุบันนี้มันเกินกว่าที่ควรจะต้องการเกินกว่าที่ธรรมชาติจะต้องการ แม้ว่าร่างกายเขาเจริญกว่าคนป่าแต่สิ่งบำรุงบำเรอร่างกายมันยังเกินระดับที่พอดี ไอ้คนป่านั้นมันหยุด น่าจะในทางร่างกาย หรือว่าทางร่างกายของเขาก็จะมีส่วนเจริญโดยปริยายเพราะว่าเขาอยู่ร่วมโลกของสมัยสมัยนี้ ทีนี้ทางวัตถุก็เจริญ ไม่ทันก็ต้องเรียกว่ายังขาด เมื่อความสมคล้อยความพอดีหรือมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลักแล้วพวกนั้นมันยังขาด ในเมื่อพวกในเมืองนี้มันเกิน ที่ต้องแสวงหาพวกหนึ่งซึ่งมีความพอดี มีความถูกต้องพอดี เมื่อพูดว่าธรรมชาติอย่าเล็งถึงแต่ธรรมชาติทางวัตถุดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรอย่างเดียว เพราะส่วนที่ลึกกว่านั้นมันก็ยังมี มีร่างกายแล้วก็ต้องมีจิตใจ สิ่งที่มีชีวิต ต้องมีทั้งร่างกายและต้องมีทั้งความรู้สึก มันต้องพัฒนามาด้วยกัน เพื่อสูงขึ้นมาพร้อมๆกันจึงจะเรียกว่า สมคล้อย ตามธรรมชาติของธรรมชาติที่กำลังมีวิวัฒนาการ ทีนี้ก็อยากยังอยากจะ แน่ไปสังเกตดูดีๆ ในอีกข้อหนึ่งว่าถ้าเขาไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ก็ควรจะ ยอมเขา สักอย่างหนึ่ง ให้เรายิ่งเจริญยิ่งมีปัญหายิ่งมีความทุกข์ ถ้าคนป่าไม่เจริญหยุดอยู่แต่กลับไม่มีความทุกข์และไม่มีปัญหาก็ จะต้องคิดกันใหม่จะต้องพิจารณาดูดีๆ เขาอาจจะไม่มีความทุกข์มากเหมือนคนสมัยนี้ เพราะว่าแม้แต่ความตายก็ไม่มีปัญหา เราจะเข้าใจไปว่าไอ้คนป่าเหล่านี้มันจะกลัวความเจ็บไข้ความตายอะไรจน มีความทุกข์มากมายอาจจะมีลัทธิมีอะไรที่เขาถือกันอยู่เป็นประจำต้องไปศึกษากันในด้านนี้ด้วยว่าเขามีความทุกข์ไหม ถ้าเขาพอใจ ในการเป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีความทุกข์ไปจนตายเรียกว่าเขาได้เปรียบเรามาก คนยากจนในประเทศอินเดียผมสังเกตดูที่ทำไมมันจึงไม่มีความทุกข์ หรือมันจะมีความทุกข์เยอะจนว่า นอนใจว่าไม่แก้ไม่แก้ไข ถ้าจะไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าไม่มีความทุกข์ เขาเห็นว่าไอ้อย่างนี้มัน มันทางนี้นี่เขาต้องการที่ดีกว่านี้คือ โมกขะโมกขะความหลุดพ้น มันไม่เป็นเป็นในลัทธิของคนจนของคนที่ยังไม่เจริญ ลัทธินั้นก็ช่วยเขาได้ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุข เพราะเขาจึงอยู่ได้กับความเจ็บความพ่ายความขาดแคลนความอะไรโดยไม่ได้กระตือรือร้น แล้วเราก็ไปมองดูเขาในฐานะด้วยนี้ ได้ไม่ได้รู้ว่านี่ โง่เขลารู้ว่านี่โง่เขลาอาจจะถูกแต่มันอาจจะจะฉลาดหรือไม่โง่เขลานั่นอีกตัวอย่างหนึ่ง แต่ที่ควรมองนั่นคือมองเขามีความทุกข์ไหม ไปศึกษา ให้เราเนี่ยจะจะมีความทุกข์ชนิดที่บอกไม่ได้ ก็มาเห็นได้ง่ายๆว่า ไอ้ที่มันเป็นโรคเส้นประสาทมาที่นี่มันมากขึ้น ซึ่งในหมู่คนป่าเหล่านั้นมันจะหาไม่ได้ ผมก็ไม่เคยเคยเที่ยวไปแต่ครับที่ อ่านหรือฟังหรือสังเกตในหมู่คนป่าหรือในกลุ่มคนสมัยหินนี่มันจะไม่รู้จักโรคเส้นประสาท นั่นขอให้เป็นเรื่องที่ไปทดสอบดู แต่ก็ในชั้นนี้ขอให้ถือหลักว่าคำว่าธรรมชาตินั้นไม่ได้หมายถึงแต่เพียงวัตถุ วัตถุธรรมชาติอย่างเดียวให้ให้หมายถึงร่างกายจิตใจ สติปัญญาอะไรด้วย ให้เจริญมาพร้อมๆกันอย่างสมดุล ให้จำไว้ว่าคำว่าธรรมชาตินี่ หมายถึงทุกสิ่ง นั่นถ้ามันมันขยับขึ้นมาถึงไหนมันก็ต้องมีความถูกต้องสมดุล ขึ้นมาถึงระดับนั้นกับธรรมชาติในระดับนั้น ในมนุษย์อาจจะเกินไปในบางอย่างขาดเหลือประมาณในบางอย่าง ไม่สมคล้อยกับธรรมชาติ นั่นก็ถูกธรรมชาติลงโทษ แรงๆ ท่านมีส่วนที่มองข้ามหรือยังไม่ได้มองกันอีกนะ ผมก็สงสัยไปตามภาษาที่ไม่รู้จะ คิดนึกอย่างไร ถ้าผมเป็นโรคฟันผุ แล้วก็คิดว่าทำไมสุนัขมันไม่เป็นนี่มาคิดอยู่แต่อย่างนี้ แล้วแมวก็ไม่เป็นแล้วมันก็ไม่แปรงฟันเลยแล้วมันก็ไม่ทำอะไรหลายอย่าง นี่มันมันใครมันผิดธรรมชาตินะ หรือเพราะอะไรในเรื่องนี้ ต้องศึกษา ให้ลึกไปอีก แต่ถึงอย่างไรก็ดีอย่างนี้เป็นเรื่องทางวัตถุยังไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นักคือเป็นเรื่องทางกายไม่ค่อยเท่าไหร่นัก ไปสนใจเรื่องทางจิตทางวิญญาณนะถ้ามีความถูกต้องกัน ให้มาก อย่างนี้ก็พอทนได้ฟันผุก็ไปถอน แล้วก็รู้จักวิธี ทำอย่างปวด คนป่า เขา พบซากศพพันปีสองพันปีไม่ถึงคนป่านะก็ไม่เคยปรากฏว่าเป็นโรคฟันผุที่ซากศพ ความเจริญนี่มันไม่ถูกเป็นธรรมชาติบางอย่างนะ คนเราจึงเป็นโรคนั่นโรคนี่อย่างที่ไม่เคยเป็นการกินอยู่นุ่งห่มอะไรมันเปลี่ยนไป ร่างกายก็เปลี่ยนไปโรคภัยไข้เจ็บมันเปลี่ยนไปไม่รู้อันไหนเป็นจุดที่ถูกต้อง แต่พูดได้ว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาต้องถือว่าไม่ถูกต้อง ถ้าไม่มีสันติสุขส่วนบุคคลไม่มีสันติภาพส่วนสังคมแล้วก็เรียกว่านี่ไม่ถูกต้องแน่ ต้องมีส่วนผิด ความจริง ผิดธรรมสัจจะของธรรมชาติ ถ้าพวกฝรั่งเขาจะมาสนใจเรื่องนี้กันบ้างผมคิดว่าเขาคงทำได้ดีก็เป็นครูเราสอนเราได้ แต่เขาพวกฝรั่งเขาสนใจแต่เรื่องทางวัตถุมากครับ ไม่ค่อยสนใจเรื่องทางจิตทางวิญญาณ ทีนี้การกินอยู่ที่สบายมันดึงไปหมดมันดึงความคิดของมนุษย์ไปหมดไปหาอยู่ที่นั่นหมด จนไม่รู้จะสบายอย่างไร หรือจะอร่อยอย่างไร ไอ้เรื่องเรื่องที่เลิกเลิกเสียได้นะอย่าเลยเรื่อง รอไว้ก่อนก็ยังได้ เรื่องต่างๆที่เขากำลังทำกันวุ่นวายเรื่องกีฬาเรื่องอะไรต่างๆไม่เรื่องนี้ก็รอไว้ก่อนก็ได้มาสนใจเรื่องจิตใจก่อน เรื่องหนังเรื่องละครเรื่องไนท์คลับนี่รอไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งนี้ มาสนใจเรื่อง ธรรมชาติแท้จริง ที่นี่ไปหลงแต่เรื่องนั้นจนจนกระทั่งว่าเลิก เลิกขายเหล้าก็ไม่ได้รัฐบาลเลิกขายเหล้าก็ไม่ได้รัฐบาลเลิกออกลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ความจำเป็นมันบีบบังคับ ให้ทำในสิ่งที่เป็นภัยแก่ มนุษย์นั่นเอง เข้าไป เพราะว่าตกไปในหลุมของไอ้พญามาร ผูกมัดนะ นี่มาหาประโยชน์ด้วยอบายมุข รัฐบาลในโลกหาประโยชน์ด้วยอบายมุข เป็นรายได้ที่ดี ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ยผมถือว่าไอ้ที่ทำกันอยู่เป็นการคบคนชั่วเป็นมิตรทั้งโลก คือมีมิจฉาทิฏฐิไปหลงในวัตถุนิยม เกิดอร่อยทางเนื้อหนังกันทั้งโลก ที่ถือว่าคบคนชั่วเป็นมิตรกันทั้งโลก เกียจคร้านทำการงานให้เครื่องจักรทำไม่ถูกคนจะนอนมากเกินไป มันไม่ถูกมัน มันมันเสียความเป็นมนุษย์ที่ที่สมดุล เราทำอะไรไม่ได้แต่เรามาเอามานึกนึกคิดกันดู ถ้าเผื่อใครจะ จะจะทำได้เราจะบอกเขาได้ว่าน่าจะลองอย่างนี้ดู ถ้าสามารถทำให้วงการที่มันมีอำนาจคือประเทศมหาอำนาจที่มันเบื่อการสงครามเบื่อแล้ว มาเข้าใจกันใหม่มาจัดการศึกษากันใหม่ดึงคนมาทางนี้ไอ้โลกนี้ก็จะเป็นโลกที่ที่น่าดูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ระวังนี้ยังไม่มองเห็น เป็นเรื่องวัตถุทั้งนี้ การการฆ่าฟันกันนี่มันจะกลายเป็นของ ธรรมดาสามัญมากขึ้นทุกที มันน่าแปลกที่ว่าประธานาธิบดีอเมริกาคนนี้ถูกยิงสองหน ในระยะสั้นนี่ถูกยิงสองหน มันอบรมกันอย่างไรมันสั่งสอนกันอย่างไรมันดำเนินงานกันอย่างไร ในระยะไม่ถึงเดือนถูกยิงสองหน รั้วโปกมาที่อินโดนีเซียถูกยิงเนี่ยมันเป็นอย่างไร มนุษย์มันเป็นอย่างไรทำไมไม่นึกดู ที่ฟิลิปปินส์นะ ที่โป๊ปถูกยิงนะที่ฟิลิปปินส์มาดิอินโดนีเซียมันสอนกันอย่างไรอบรมกันอย่างไร ผิดธรรมชาติ